สวัสดีครับอรรถพลเข็มทองนะครับ เป็นนักกำหนดอาหารประจำศูนย์รักพุงโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามนะครับ คือมีช่วงนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ถึงการทำ intermittent fasting
Intermittent fasting
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า intermittent fasting คืออะไรนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ intermittent fasting นะครับถ้าแปลกันตรงตัวนะครับ intermittent แปลว่าไม่ต่อเนื่องนะครับ fasting เนี่ยก็แปลว่าการอดอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นมาแปลรวมกันแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะแปลว่าการอดอาหารแบบไม่ต่อเนื่อง เฮ้ยแล้วการอดอาหารแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ยเขาทำกันยังไงเอ๊ะมันเหมือนการอดมื้อกินมื้อหรือเปล่า จริงๆมันก็มีหลายแบบนะคะ แต่ว่า ประเภทที่เรานิยมทำกันในปัจจุบันทั้งในไทยทั้งในประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับ ก็ จะนิยมอดกันแบบเป็นรายชั่วโมงนะครับ อาจจะ อด สิบสอง ชั่วโมง กิน สิบสอง ชั่วโมง อด สิบหก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมงเนี่ยอันนี้ฮิตมากนะครับแล้วก็อาจจะมีอด ยี่สิบ ชั่วโมง กิน สี่ ชั่วโมง อด ยี่สิบสอง ชั่วโมง กิน สอง ชั่วโมง แต่ทีนี้เวลาที่อดเนี่ยมันจะต้องอดยังไงบ้างอดไปเลยทุกอย่างหรือเปล่านะครับ จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คือ แค่อะไรที่มันไม่มีแคลอรี่นะครับ ก็ กินได้นะครับ อย่างเช่นพวกกาแฟดำชาไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังทานได้อยู่ครับ คราวนี้ก็จะมาถึงคำถามบ้างนะครับ ผมก็ไป list มานะครับ จะได้ประมาณแบบเอ่อสามกลุ่ม อันแรกเนี่ยเขาจะถามว่าเอ๊ะ intermittent fasting เนี่ยมันมันลดน้ำหนักได้จริงไหมคะเนี่ยหนูทำแล้วทำไมมันไม่ลงเลยอาจจะขอขอเคลียร์กันไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าตัว intermittent fasting เนี่ยตัวเองของมันเองเนี่ยมัน ช่วยลดน้ำหนักไม่ได้นะครับ สิ่งที่จะทำให้มันลดน้ำหนักได้เนี่ยก็คือแคลอรี่นะครับ ทีนี้ intermittent fasting เนี่ยก็จะไปช่วยในการควบคุมแคลอรี่ทางอ้อม อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจำกัดเวลากินและนะครับ สมมุติว่าเราจะอด สิบหก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมง แต่ว่าใน แปด ชั่วโมงเนี่ยโหเรากินไปแล้ว สามพัน กิโลแคลอรี่เนี่ยมันก็ไม่ลงนะครับ ไม่ลงแน่นอน ทีนี้เนี่ยก็จะมาถึงคำถามกลุ่มที่สองที่มีคนถามกันมาเยอะเหมือนกันนะ ก็คือทำแล้วจะโยโย่ไหม ไอ้ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ว่าคุณทำ intermittent fasting แบบไหน อดกี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าอดนิดๆหน่อยๆนะครับ อด สิบสอง ชั่วโมงถึง สิบแปด ชั่วโมง ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ต่างจากการรับประทานอาหารตามปกติ เช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปอดแบบ โอ้โห ยี่สิบ ชั่วโมงงี้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงงี้ อันนี้มีความเสี่ยงนะครับ คือไม่ว่าเราจะอดกี่ชั่วโมง เราจะกินกี่ชั่วโมงเนี่ย ความต้องการพลังงานความต้องการโปรตีนของร่างกายเนี่ยมันก็เท่าเดิมถูกไหมครับทีนี้ความจุของกระเพาะของเรามันก็เท่าเดิมเหมือนกันนะครับความเร็วในการที่เราจะรู้สึกอิ่มหลังจากทานอาหารเนี่ยมันก็เท่าเดิมอีกนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราจะยึดความต้องการแคลอรี่โปรตีนของร่างกายเป็นหลักนะครับเราต้องทำไงครับเราก็ต้องกินให้พอคืนนี้ปกติเนี่ยโหเรากินทั้งสามมื้อเนี่ยกว่าจะพอนะครับกลายเป็นว่าเราจะต้องเอาสามมื้อเนี้ยมารวมกันอยู่ในมื้อเดียวก็คือประมาณสักสองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรากินทั้งหมดมาไว้ในเวลาเท่านี้เป็นไงครับกระเพาะเรามันก็จะแน่นมันก็จะจุกนะครับถ้าเกิดว่าเรายังดึงดันทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ได้วันหน้าเอาใหม่วันหน้าไม่ได้วันต่อไปเอาใหม่อีกนะครับกระเพาะเรามันก็จะค่อยๆขยายออกนะครับเพื่อรับกับปริมาณอาหารนะครับกลายเป็นว่าหลังๆเนี่ยกระเพาะเราจะขยายมากนะครับมันก็จะเกิดอาการที่คล้ายๆแบบกระเพาะครากอะครับก็คือแม้ว่าเราจะกินเท่าเดิมตามที่เราคำนวณมาเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเออมันเริ่มไม่อิ่มแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่ การที่เราเกิด yoyo effect ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะแบบคิดใหม่ทำใหม่เราจะไม่ทรมานกระเพาะละเราก็จะกินแค่เต็มความจุกระเพาะอิ่มเมื่อไหร่ก็หยุดอันนี้ครับมันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือกระเพาะเราอ่ะปกติมันจุได้ไม่เยอะถ้าเกิดว่าสองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงเรากินแค่นี้นะครับพลังงานก็อาจจะไม่พอไม่พอแน่ๆนะครับโปรตีนเนี่ยก็อาจจะไม่พอเหมือนกันถ้าสองอย่างนี้ไม่พอนะครับ กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันก็จะมีการสลายนะครับอัตราการเผาผลาญของร่างกายก็จะลดลงทีนี้แหละครับพอยิ่งนานวันไปเนี่ยเราก็อาจจะเกิดโยโย่ได้นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับปัญหาต่างๆมากมายที่พูดไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอในกลุ่มที่อดนานๆนะครับอด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าหาทำ อดแค่สักแบบ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงก็พอครับ แล้วก็มาถึงคำถามกลุ่มสุดท้ายนะครับคำถามกลุ่มที่สามเนี่ยเขาก็จะถามกันไปถึงเชิงทฤษฎีที่ลึกมากๆเลยนะครับเป็นต้นว่าการทำ intermittent fasting เนี่ยทำให้อัตราการดื้ออินซูลินเนี่ยลดลงจริงไหมนะครับหรือก็จะขออธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับคือว่างานวิจัยที่ศึกษาเรื่องพวกนี้ครับมันยังตัดปัจจัยรบกวนได้ไม่ดีพอนะครับอย่างเรื่องเรื่อง การดื้ออินซูลินอะไรเงี้ยครับงานวิจัยที่บอกว่าเอ้ยการทำ intermittent fasting เนี่ยมันทำให้อัตราการดื้ออินซูลินลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปอ่านดูดีๆแล้วเนี่ยงานวิจัยพวกนี้เนี่ยไม่มีการควบคุมปัจจัยเรื่องการออกกำลังกายเลยทั้งๆที่การออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่ได้รับการยืนยันนั่งยันนอนยันแล้วว่ามันทำให้อัตราการดื้ออินซูลินเนี่ยลดลงได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยเนี้ยผลมันก็เลยสรุปได้ไม่ชัดเจนว่าอ้าวตกลงแล้ว อัตราการดื้ออินซูลินที่ลดลงเนี่ยมันมาจากการทำ intermittent fasting หรือว่ามาจากการออกกำลังกายกันแน่อะไรเงี้ยครับหรืออย่างเรื่องที่ว่าการทำ intermittent fasting เนี่ยจะทำให้คนเรามีอายุขัยที่ยืนยาวขึ้นหรือเปล่านะครับงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องพวกนี้ครับก็ยังไม่สามารถควบคุมปัจจัยอีกหลาย ๆ อย่างที่จะไปส่งผลถึงเรื่องอายุขัยได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอินซูลินหรือว่าเรื่องอ่าอายุยืนยาวอะไรพวกนี้ครับผมว่าอย่าเพิ่งไปคาด โดยสรุปนะครับการทำ intermittent fasting เนี่ยทำให้น้ำหนักลดลงได้จริงไหมได้นะครับแต่ว่าต้องควบคุมแคลอรี่ด้วยนะครับแล้วมีโอกาสโยโย่ไหมก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากฝากไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่อง โรคเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับ ข้ามวิธีนี้ไปได้เลยนะครับเสี่ยงมากๆครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสวัสดีครับ